นาง <laughs> ตื่นหน่อยแต่ ผมเมื่อนาง ต้องถ่ายวิดีโอมาถ่ายรูป ป้า ตะนางบุญเอ้ย เอาเคลื่อนกินนึ่งแหละ นางบุญ
<laughs>
<laughs> จังแนมปลังแปมาเท่ายัดรวม ที่ยังอุกจัวเรตูน <laughs>
ไปละอุ่นน่ะนอน
อินเวือน บินำเรียบอิน เหาะไฮ่นางคันตูน เจ้าของไฮ่บ่อยู่
นางเดิม
<laughs>
นางคันตูนค้างโควิด
ป๊าด โถ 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 ปะน้องจัว สิแล้วบ่แล้วมื้อนี้พี่น้อง
บ่แล้วเถอะเอ๊ะ
<laughs> นี่เจ้าของ
บ่แล้วเอ๊ะ ใช้เจ้าของนี่นะ ส่ง
<laughs>
แล้วคุยหมูคุยมัดเด้อ
เอ้ย อีต้น
อายุอามาเรียกกูลงนี่
ลูกบ่มีพ่อบ่มีแม่นี่ มื้อนี้พี่น้องเฮามาช่วยเจ้าของ เจ้าของไฮ่
เจ้าของไฮ่
<laughs> แต่มันปันเมื่อปีแต่ หาย 12 เจ้าของไฮ่เลย 12 ปีพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูไฮ่
อายุ 12 ปี
พ่อแม่ติดโควิด <laughs> พ่อแม่ติดโควิดบ่สร้างมาเหาะไฮ่ เฮ้ย พี่น้องเฮามาช่วย แตะ เข้าเฮียนห้องหยังแตะ
ม.1
อายุ 12 ปี เข้าเฮียน ม.1 พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยลาว ช่วงโควิดพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ไปยามพ่อปู่แม่ย่าติดโควิดบ่สร้างมา พี่น้องบ้านเฮาช่วย <laughs> ใครเมื่ออย่าโมย โมยน้ำเอ็ด ยังแนมจั่วโมย <laughs> เดี๋ยวเขาสิด่า เฮ็ดไฮ่ก่อน เหาะไฮ่ก่อน <laughs>
เมาโควิด
ชีวิตจริงเรื่องจริง เอาไว้เขาเบิ้งมือหน้ามือใน ในอนาคต เฮ็ดแล้วเหาะแล้วสิปลูกย่าง ใส่ข้าวปลูกย่าง สิแล้วบ่พี่น้องมื้อนี้